นั่นละ
ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรโยม
ครับครับวันนี้ก็
อ่า เดี๋ยวฟังพอเลยคน
ครับ
เพราะว่าจะได้ย้ายวัดเลยเด้อ
อ๋อย้ายไปไหนครับปู่
อ้อนที่อยู่เลยเด้อ
อ๋อครับทำไมล่ะครับปู่
โอ้ คนตายบักหลายเลยญาติโยมตายหลาย เออ
อ๋อครับ
เพราะว่าจะได้ย้ายไปอยู่พี่บุญมั่งทหารเด้อ
อ๋อครับครับปู่อ๋อย้ายไปอยู่อุบล
บ่พี่บุญพี่บุญ
อ๋อครับครับปู่ทำไมถึงต้องย้ายไปล่ะครับปู่
เพราะว่าพวกเขมรมันยิงปืนใหญ่ถล่มก็มา
อื
อ๋อ
ม
เออ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อพยพเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไม่ว่าที่ได้ย้ายวัดพระเน้นไปวัด
ครับครับปู่ยังไงก็ขอให้ปู่ปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
เออแต่เดี๋ยวนี้ก็เขาเจ้าญาติโยมไปพักอยู่อำเภอเดชนี่หลายคนแล้ว
ครับ
ว่ามันอยู่ใกล้ชายแดน
อืมอ๋อของปู่นี่อยู่ใกล้ชายแดนมากเลยใช่ไหมครับปู่
โอ้ยใกล้เลยส่งเมกนะ
ครับ
มานี่ละ มันจะได้ไปไว้ๆอยู่แล้วนี่
ครับครับปู่
รอบางอีกอาทิตย์หน้านี่ละ
ครับ
เขาที่เจรจากันสงบสุขบ่
ครับปู่
บ่สงบผู้ก็ดิย้ายก็ไปอยู่คนละพี่บูนบ้างทหาร
อืมครับครับปู่แต่ว่า
ว่า หมู่บ้าน
ย้ายไปอยู่ก็ดีมันครับปู่จะได้ปลอดภัยอย่างนี้นะครับปู่
ค่ะ
เออจังว่านี่ละมันมันมันอยู่บ้านนอกลูกปืนเขมิ้นคืออยู่บ่ฮอดดอก
ครับ
โอ้ยลำบากเด้อลำบากลำบาก
ครับปู่
งัวเอองัวกล้วยไปเขาหมูก็ตายตายเวลา
ครับ
หมู เออญาติโยมมันเลี้ยงไว้ตาย
อ๋อครับ
โอ้ ดีตุน
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ส่งกำลังใจให้กับคนที่อยู่ใกล้ชายแดน
เออ
แล้วก็ทหารทุกท่านเนาะ
โอ้ยแต่ทหารก็ตายหลายนะ
ครับ
รวมแล้วที่ผ่าคนทหารไทยเฮา
อืมครับปู่
เพราะว่า โอ้ยบ่ไหวแล้วบ่บ่ไหวแล้วปืนใหญ่มันให้ว่ายิ่งติดต่อกันนะสองมือสามมือติดต่อกันเลยเนี่ย
ครับอ๋อมันตกใกล้ๆวัดปู่ไหมครับปู่ปูนใหญ่
ค่ะ
มันก็ประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ย
อ๋อครับครับปู่
เออจะว่าพอบ่จะเดี๋ยวนี้บอกญาติโยมแล้วอย่าอย่าไปผมมีไผไปจักคนเลยนะนี่
ครับ
หนีกันเจ้าอลวันเลย
ครับปู่
บางคนก็ได้ห่อผ้าห่อแพร่เขาสารใต้ข้างหลังแล้วก็ไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้อยู่อำเภอเดชหลายตัว
ครับ
เออย้ายย้ายไปอยู่อำเภอเดช
ครับครับปู่ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ
แต่ว่าพอลิตุนชาติญาติโยมเถ่าๆโอ้ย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 
ครับ
ตายเด็กน้อยก็ตายผู้เฒ่าก็ตายยังวะ
ครับ
โอ้ยจะเป็นแนวนี้บ่ไหวเยอะอยู่น้ำบ่ได้แล้ววะ
อืม ครับ ยังไงก็ขอให้ปู่ปลอดภัยเนาะ ปู่ก็
ค่ะ
ย้ายวันไหนครับปู่?
พอที่ไป หลังจากเลขออกแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับปู่
แม่แล้วจะว่าเตรียมทิ้งของแล้วเตรียมของขึ้นรถไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ ครับปู่
เออ
อืม ครับ
โอ้ยหลายจนเป็นเป็นตะยานนะว่าโอ้ยโอ้ยอันตราย
ครับ ครับปู่
ว่าลูกปืนไงมาจกเมื่อไรมาวางสามสี่หมื่น
อืม ครับ โอ้ แสดงว่า
เป็นหลุมเติมเติมเลย
ต้อง ปืนใหญ่นี่ ตัวปู่นี่ต้องได้ยินเสียงปืนตลอดเลยใช่ไหมครับปู่?
โอ้ยอยู่ใกล้ๆจะเสียงน้อยเสียงไงป้องแป้งป้องแป้งวัดขึ้น
อื
โอ้ยอันตรายลูกหลานอันตราย
ม ครับ ครับ ครับปู่ อืม
เขาไปไอ้เที่ยวไอ้ปราสาทเนี่ยปราสาทตาเมืองท่มน่ะคนละคนกับหนีกระเจิดกระเจิงลบไอ้ว่าเจ้าละวันเลยตอนนี้ลบทหารทั้งนั้นก็ยึดได้แน่แล้ว
ครับ
อืม พอติดตามข่าวอยู่
ครับปู่
บ่ได้ติดตามญาติดอกญาติโยมอยู่น้ำเยื่นเขามาบอกให้ฟัง
อืม ครับครับผม
โอ้ ยเสียบง่ายเด้อปูเนี่ยไหว
อืมครับ
เออปูดิไปไว้ไว้นี่ล่ะว่าอย่าง
ครับ ครับปู่ อืม ทีนี้ของ
อืม
ของงวดนี้โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่?
เออมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจังมือมันออกไง
ออกพรุ่งนี้ครับปู่
เออพอดีเลยล่ะพอดีพอดี
ครับ
เอาเอาลองติดตามรถปูมันก็ได้
ครับ ครับปู่
เป็นฝันติดต่อกันสามมือแล้ว
ฝันยังไงครับปู่?
ฝันว่าเขาได้แก้ของขึ้นรถ
อืม
ของอันนั้นมัน เป็นเนี่ยงของเป็นไอ้ว่าเต็มหมดเลย
ครับ
แก้แก้กล้วย ว่ามันกล้วยหรือไม่อย่างหรอแก้กล้วยนี่ละ
ครับ อ๋อ ขน ขนของขึ้นรถเลยใช่ไหมครับปู่?
เออฝันมาแก้กล้วยแก้อย่างนี้ล่ะ
ครับ
เออก็มาฝันว่าเขาขับรถไปแก้ของอะไรเช็คอะไรอันหนึงนี่ล่ะแก้
ครับ
เมดขึ้น
ครับ
อืมกลับมาเปิดไฟตาไว้ จนเบิดหมอเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อ ถ้าปู่เคยฝันอย่างงี้ มันจะออกทะเบียนรถ อย่างงี้ใช่ไหมครับปู่?
พอว่ายันลองน้ำมันกันนะน้ำทะเบียนรถมันกันนะ
ครับ
เออขับรถไปให้ว่าโค้งไปโค้งมากลับมาอยู่สมองเก่า
ครับ
อืม มามันจะเป็นเรื่องดีอันดีงามบ่แต่ในงดนี่
อืม อืม ครับ ๆทะเบียนรถเลขอะไรครับปู่?
เออ มันเมืองด้าทะเบียนรถเนี่ยมัน อ่าสี่เก้าเจ็ดสี่เออบ่แม่นเก้าเออเจ็ดเจ็ดสี่
9774
เออ
อื
ให้เรียนสามตัวอันดับแรก
ม ครับ
จับสามตัววันจึงมาเอาสองตัวเด้อ
ครับ จับตัวไหนบ้างครับปู่ 3 ตัว
เออเจ็ดสี่
ครับ
แล้วก็เก้าเจ็ด
อืม 74
เก้าเจ็ดเจ็ดก็ได้
ครับ 977 3 ตัว 977 อย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
เออแล้วก็มาสี่เจ็ดเจ็ด
ครับ
เลขสามตัว
ครับ
โดยมากมันออกนะงวดที่ผ่านมาโดนๆนั่นล่ะมันออก
อืมค่ะ
เจ็ดไปสี่เจ็ดเจ็ดมันออก
อืม ครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เก้าเจ็ดสี่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
อ่า เออ คุณเราให้ลูกหลานให้กันคุณเราเด้อบอกญาติโยมคุณเรา
ครับ ครับ
อืมเรื่องฝันเรื่องย่านลูกปืนทางเจี้ยก็เสเดือด
อืม ครับปู่
โอ้ย อันตราย มันอยู่ใกล้อีหลีบ่แมันพอเว้าเล่น
ครับปู่
มันอยู่ใกล้
อืม
ติดกับหมายว่าติดกับเหล้าเลยมันพออยู่ก็เป็นเล็กๆในๆอยู่
ครับ
นะ
อืม ครับ แล้วอันผี
หมายว่า
ผีแม่ลูกอ่อนได้มาบอกไหมครับปู่ โค้งสุดท้าย
บ่มีแต่พอฝันเกี่ยวเลียงรถคันนี้น่ะ
ครับ
นะมันที่ได้อพยพอยู่ไว้นี่
ครับ ครับปู่
น้องญาติโยมมันน้องเล่นน้องมึงไงเอฟซีเขาน้องเล่นน้องเบิง
ค่ะ
ครับ
อัน
เออ
โตต่องวดล่ะค่ะ ปู่แปดหกแปดสี่แล้วก็สี่สองค่ะ
เออดีละเลขที่พ่อปล่อยไปก้อนๆนั่นน่ะ
ครับ
เออ
อันนี้แม่ลูกอ่อนมาบอกแม่นบ่ค่ะปู่
เอออีนั่นจังแม่นแม่นอ่อนบอก
ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ปูฝันเลี้ยงรถนี่ล่ะ
ครับครับปู่
ก็เลยโทร เออก็เลยโทรไปหาอืมพอโทรหามันก็ได้ว่าคือฝันเกี่ยวจะขั้นเดียวแต่อย่างนี้แล้วนี่
ค่ะ อืม
ครับ
ถ้ามันเป็นยังบุญยังคุณให้ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ ครับปู่
นี่ของจูก็ยังไข่อยู่เด้
ครับ
เป็นว่าแต่มันเข้า
ครับปู่ อืม
ขับพ้นไปวนมาอยู่อ้าวมาจอดสมุกวัน
อืม ครับ
ก็มันเอาขับไปแก้ของ แก้ของคือที่แก้จะไปทางไหนนี่ล่ะกลับมาก็มาจอดเหมือนเขา
ครับ ก็คือปู่นี่เคยขับรถ อันที่ปู่ใช้ประจำเนี่ยไปตกเขาเนาะ แล้วก็ออก 3 ตัวตรง ๆ เลยใช่ไหมครับปู่
เออ มันออกตามตัวได้จุดนั้น
อา 779 เนาะ
เออ มันออกสามตัวได้ล่ะ
ครับ
งวดกองกองพอจำได้อยู่
ครับ
นี่แหละจำพ่อว่ากันได้เลขพอยังดีโชว์กันบ่ได้พออยู่บ่โทรหานะ
อืม ครับ ครับปู่
อืม เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเงินญาติโยมเพิ่นชื่อ
ครับ แล้วปู่ ปู่ชอบตัวไหนครับปู่ ในบรรดาตัวเลขที่ปู่ให้มา
เอ้พอมักเจ็ดที่นี่ล่ะ
74
เออ
อืม ครับ
รักสองคืนานี่เก็บพอมาเก็บที่นี่ล่ะลองลองเบิ่ง
ครับ
เออตัวเดียวนี่
ครับผมเนาะ ยังไง อั่น แอดมินก็ขออวยพรให้นะครับทุก ๆ ท่านปลอดภัย แล้วก็ขอให้ปู่ปลอดภัยด้วยนะครับ
อืมเรียกว่าก็พ่อกับง่ายเด้อลูกว่า
ครับ ครับปู่ ยังไงก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเนาะ
เออ เอออยู่บ่ไหวแล้วลูกปืนมันลง
ครับปู่ ก็คือ
โอ้
เราต้องเอาตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนครับปู่
จังว่านี่ล่ะขนของขึ้นรถเครื่องนึงล่ะ
อืม ครับ
เอาลูกลาบ้านนี้พ่อที่ทำธุรกิจเด้อ
ครับ ครับปู่ ขอบคุณปู่มาก ๆ นะครับผม
เอาเจริญพรเด้อญาติโยมั
คร บ
ค่ะขอบคุณค่
สาธุ ๆ ครับ
ให้
ะ
ปู่ครับ
เจริญเก้าละให้มั่งมีดีได้ทุกผู้ทุกคนนั่นละ
ครับ ครับปู่สาธุ
เอา
ๆ ครับปู่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ